ช่วง v i วิ w เว h เป p e ์ t กันแล้วนะคะวันนี้คะ่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำรีเพลค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะรายการ3 7องศาค,ค่ะขอต้อนรับนายแพทย์นะคะคมกริตเอี่ยมเจรกุณคะ่ะท่านเป็นสูตินารีแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะนะคะจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีการทำรีเพลคให้เราฟังกันคะ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับอาจารย์ค่ะครับ การขยายความให้นิดหนึ่งได้ไหมครับไอ้คำว,ว่ารีแพร์นี่มันหมายถึงอะไรบ้างครับจริงๆคําว่ารีแพร์เนี่ยมันมันมาจากภาษาอังกฤษซึ่งมันเป็นคําย่อแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยจะรู้รู้จักกันดีรจริงรีแพร์แปลว่าซ่อมแซมนะแต่จริงๆแล้วความความของที่เข้าใจกันก็คือคเป็นการผักตัดกระชับช่องคลอดครับหรือว่าตกแต่งช่องคลอดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ซ่อมแซมใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อไม่ก็ซ่อมแซมด้วยครับ <c oughs> เพราะว่าซ่อมแซมเราจะซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เคยฉีกขาดให้กลับ,บมาทํางานได้ทีนี้มันมันฉีกขาดเกิดจากสาเหตุอะไรมัสาเหตุที่เกิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่คอดคอดบุตะครับครับแล้วก็เพราะว่าการที่คอดบุตรเนี่ยก็ต้องดูว่าคอดยากหรือว่ามีหัตถการเช่นใช้เครื่องดูดช่วยไหมหรือว่าใช้ครีมขีบออกมาหรือเปล่าค่ะ อันนี้เนี่ยจะทําให้ยิ่งช่องทางคลอดเนี่ยมีการฉีกขาดมากขึ้นหรือว่าน้าหนักเด็กตัวเยอะแบบแรกเกิดตัวใหญ่ๆมากกว่า3,500กรัมขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะฉีกขาดมากขึ้นครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยไม่เคยมีบุตรมาก่อนเนี่ยก็อาจจะมีอาการได้เช่น คนที่ไอเรื้อรังนานๆหรือรว่าท้องผูกบ่อยๆที่ต้องเบ่งนะครับหรือว่ามีการยกของหนักนะครับหรือว่านักกีฬายกน้ําหนักพวกนี้นะครับก็อาจจะทําให้มีอาการช่องคลอดหย่อนออกมาได้แล้วช่องคลอดหย่อนเนี่ยอาจารย์มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะเอานี้สําหรับคนที่ไม่ได้แต่งงานแล้วกันนะครับอไม่ได้แต่งงานก็จริงๆอาการมีหลากหลายนะครับตั้งแต่ มีตั้งแต่ปวดหรือว่าหนุงหน่วงนะคะหรือว่ามีรู้สึกมีก้อนตุงอยู่ในช่องคลอดนะครับก็ได้หรือว่าเหมือนมีลมอยู่ในช่องคลอดนะครับหรือว่ามีปัญหาทางด้านเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับ,รบก็จะรู้สึกว่ามันไม่กาะชับก็เป็นได้ครับหรือว่าอาจจะมีอาการประเภทปัสสาวะมีปัญหาปัสสาวะรู้สึกไม่สุดนะครับหรือว่าปัสสาวะลําบากในบางครั้งรวมไปถึงการอุจจาระด้วยครับอุจจาระเนี่ยบางทีก็จะกั้นอุจจาระไม่ได้หรือว่า กั้นไผ่ลมไม่ได้นะครับก็มีเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวนะอาจารย์ต้องอันนี้ทําที่ช่องคลอดแต่การไผ่ลมเลยการนี้อ,อ,อจารยอุจลาอาที่อาจารย์บอกเนี่ยเอ๊ะมันน่าจะคนละทางกันหรืเปล่าอ๋อมันติดกันครับว่าช่องคลอดเนี่ยส่วนบนด้านหน้าเนี่ยติดกับกระเพาะปัสสาวะส่วนด้านหลังเนี่ยจะติดกับทางเดิน อาหารส่วนปลายซึ่งก็คือลำไส้ใหญ่ส่วนปลายนะครับก็เลยก็จะเกี่ยวกันก็เหมือนกับช่องคลอดอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีมีผนังกั้นข้างหลังก็เป็นใช่ครับลำไส้ใหญ่ส่วนปลายช่องคลอดจะอยู่ตรงกลางระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับลำไส้ใหญ่ส่วนปลายารื่องแบบนี้นี่ผลกระทบจากการที่ช่องคลอดหลวมเลยเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างทีเดียวนะจากทีวิธีการรักษาค่ะมันแค่เย็บปากช่องคลอดอะไรอย่างนี้ก็จะหายหรือเปล่าหรือว่าจะต้องทำยังไงบ้าง การรักษาก็ต้องมปที่ปัญหาของคนไข้อะครับะะว่ามีปัญหาทางด้านไหนทางด้านการปัสสวาวะหรือว่ามีปัญหาทางด้านการอุจจาระหรือรวมไปถึงการเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับก็ต้องดูว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็เราก็จะมาตรวจร่างกายเขาว่าสรีระหรือว่าการวิภาคองช่องคลอดเนี่ยเป็นยังไงมีหย่อนทางด้านไหนด้านหน้าหรือด้านหลังหรือมีทั้งทั้งสองอย่างแล้วก็ประเมินแต่ละอย่างนี่คือเราแก้ไม่เหมือนกันด้วยใช่ครับแก้ไม่เหมือนกันครับแล้วก็ดูที่ว่าประเมินว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมีการฉีกขาด หรือว่ามีการแหว่งไปหรือไม่หรือเปล่าหลังจากการที่เคยคอดบุตรมาแล้วแล้วการผ่าตัดมันสามารถช่วยให้ช่องคลอดตรงนั้นกลับมาเป็นเหมือนปกติได้เลยไหมอาได้ครับ,รรบก็อย่างในรายที่มีปัญหาว่าช่องปากปกช่องคลอดกว้างนะครับซึ่งอาจจะเคยผ่านการคอดบุตรมาแล้วก็จะทําให้เล็กลงได้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้ามีผนังช่องคลอดด้านหน้าย่อนนะครับแล้วก็จะเย็บตกแต่งนะครับก็จะช่วยเรื่องของถ้ามีปัญหาเรื่องปัสสาวะก็อาจจะช่วยได้ <ques S 1> นะคะว่าคือปัสสาวะเล็ดเนี่ยจริงๆเกิดจากการที่มีช่องข้อด้านหน้าหย่อนก็ได้หรือว่าอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อหูรูดที่มันมีปัญหาซึ่งไอตัวกล้ามเนื้หนอหูรูดเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยถ้าการผ่าตัดตกแต่งช่องข้อด้านหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเพราะว่ามันเป็นที่กล้ามเนื้อหูรูดท่อปัสสาว<น>ะนะครับส่วนเรื่องของอุจลาเนี่ยก็ประเมินครับส่วนใหญ่ว่า กล้ามเนื้อส่วนใหญ่ก็จะมีการฉีกขาดอยู่แล้วจากการข้อบุตรแต่ว่าถ้ามีการเย็บที่ถูกต้องในช่วงการข้อเนี่ยก็จะไม่ค่อยส่งผลในระยะ,ะยาวคค่ะและการรักษาเพียงครั้งเดียวเนี่ยค่ะมันสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ดตามปกติแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาเกิดใหม่ได้ไหมคะก็ยังมีโอกาสกลับมาเกิดซ้ําได้ครับในส่วนใหญ่เราจะพบใน ผนังช่องคลอดด้านหน้าครับที่จะกลับเป็นซ้ำได้ในใอาจจะ3ปีถึง5ปีก็อาจจะกลับเป็นซ<อ>้ำได้เพราะอะไรคะอาจารย์เพราะว่าบางทีพอผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่กล่าวมาขั้นต้นเช่นอ,อาการไอเรื้อรลงหรือว่าโรคอ้วนนะครับน้ำหนักตัวเยอะๆการที่มีการเพิ่มความดันในช่องคอท้องเยอะๆเนี่ยก็จะทําให้มีการเบ่งนะครับพอเบ่งปุ๊บก็จะส่งผลกระทบต่อผนังช่องคลอดด้านหน้าได้ครับปัจจุบันยัง ที่ได้ถามมาเนี่ยคือถ้ามีการกลับเป็นซ้ำเราก็จะพิจารณาครับปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆครับโดยใช้ตาข่ายใยสังเคราะห์ที่จะมาพยุงไว้ก็จริงๆทําหน้าที่แทนเหมือนกับเอ็นกล้ามเนื้อซึ่งแตกอนเนี่ยเราใช้เอาเอ็นกล้ามเนื้อจากบริเวณอื่นมามารองรับตรงผนังช่องคลอดที่มันหย่อนนะครับ,รบเพื่อที่จะให้มันทนทานมากขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าในรายที่เคยผ่าตัดไปแล้วแล้วกลับเป็นซ้ำ ก็อาจจะต้องพิจารณาใช้ตาข่ายใยสังเคราะห์นี่ครับในการที่จะขึงขึงผนังช่องคลอดด้านหน้าไวอ๋อคือพยุงเอาไว้ใช่ครับพยุงเอาไว้ไม่ให้มันย่อมาอีกครับแล้วยุการใช้งานของเจ้าตาข่ายตัวนี้ตาข่ายนี้มันไม่ละลายไปไหนครับมันก็จะอยู่ติดอยู่ในช่องคลอดนั้นออกไปแต่ว่ามันอยู่อยู่ใต้ต่อเยื่อเยื่อบุช่องคลอดเพราะฉะนั้นจะจะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกใช่ไม่ได้รู้สึกแล้วพอใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วค่ะอาจารย์อยากจะถามว่ามันเหมือนมีสิ่งปรับปลอมอยู่ในร่างกายเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไร บ้างมีทันในแต่ละวันแรกๆก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมแต่พอไปนานๆก็จะชิน,น,นกับมาแต่ว่าการขับถ่ายไม่ว่าจะปัสสาวะอุจจาระนี่คือปกติเลยปกติครับก็สามารถที่จะใส่ใส่อุปกรณ์นี้แล้วก็ยังปัสสาวะและอุจจาระได้ตามปกติครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยอะค่ะแล้วเราไม่ได้มาการทำรีแพร์นะคะการปล่อยให้ ช่องคลอดใช่ไหมคะหย่อนยานหรือว่าที่อาจารย์บอกมันเป็นทีมมีอวะยะวที่มันหน่วงออกมาอย<ช>่างงี้ค่ะคมันจะทําให้เกิดผลเสียหรือว่าทําให้เกิดโรคร้ายแรงอะไรในอนาคตได้บ้างหรือเปล่าถ้าเราไม่แก้ไขตรงเนี้จริงๆถ้าจริงๆถ้าถือว่าไม่มีปัญหาต่อการดําเนินชีวิตนะครับโดยมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับก็สามารถที่จะอยู่กับมันได้เพราะว่ามันไม่ได้ทาให้เกิดผลข้างเคียงหรือว่าอะไรตามมาในระยะยาวมันทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้นไหมคะหรือว่าจะทาให้ไม่เกี่ยวครับเอาไม่เกี่ยวใช่แล้วตัวนี้มันทําให้มดลูก เ,เขาเรียกอะไรอ่ะที่คุณลินที่เราเคยสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่งที่ว่าเ,เหมือนกับว่ามีมนลูกโผล่ไอ้ปากมนลูกโผล่มาทางจ่องอครอดอันนี้ทําได้ทําให้เกิดอย่างนี้ได้ไหมฮะทาให้เกิดอย่างนี้ได้ไหมก็ทําให้เกิดได้เหมือนกันแต่ว่าถ่าในแง่ของมะเร็งปากมืลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ครับ,รบเพราะเรารู้ว่าปัจจุบันมะเร็งปากมืลูกเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมครับซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการที่มดลูกหย่อด คือคนจะเข้าใจไปว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันหย่อนยานหรือว่ามันออกมาข้างนอกมันจะทําให้สัมผัสหรือติดเชื้ออะไรได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าอันนี้คือไม่เกี่ยวเลยวแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือจริงๆแล้วมันไม่จําเป็นต้องมีอะไรยื่นออกมาหรือว่าไม่จําเป็นต้องมีอาการตุงนะครับการทํารีแพ์หรือว่าตกแต่งช่องคลอดบางครั้งเนี่ยมีปัญหาส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องทางเดินปัสสาวะหรือว่าอุจจาระแต่จะมีปัญหาเรื่องเวลามีเพศสัมพันธ์มากกว่าก็จะรู้สึกว่าช่องคลอดไม่กระชับแล้วคู่นอนอาจจะ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งก็มาปรึกษาแพทย์ได้ครับว่าออดูว่า เราทำอะไรได้ไหมครับอันนี้ไม่มีอายุเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมอาจารย์คือกล้ามเนื้อไม่ว่าจะอายุมากขนาดไหนหรืออะไรเราก็สามารถที่จะรักษาตรงนั้นได้เหมือนกันได้ครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาลอดบางทีมันมีการฉีกขาดของอย่างที่เรียนให้ทราบอะครับมีการฉีกขาดของกล้ามเนื้อทางด้านหลังของช่องคลอดแล้วก็จะส่งผลกระทบระยะยาวครับไม่ว่าจะเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เรื่องของการอุจจาระนะครับได้ครับตอนนี้มีคนเข้ามารักษาหรือว่าการทารีแพร์เนี่ยเยอะขึ้นไหมอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงการทำรีแพร์เนี่ยคิดว่าผู้หญิงหลายคนง ยังอายกับเรื่องนี้พอสมควรนะคะจย์ก็มีมีมาทํานะครับแต่ว่าก็มาหลากหลายครับมีทั้งปัญหาเรื่องก้อนที่หลงมาหรือว่ามีปัญหาทางด้านปัสสาวะหรืออุจจาระรวมไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ด้วยแต่ว่าคนไทยก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์เท่าไหร่ครับก็ต้องต้องถามดูว่ามีปัญหาไหมหรือว่า แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีอายุมากแล้วบางทีก็จะไม่ค่อยได้สนใจทางด้านเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เท่าไหร่อาจจะ่ไรักษาใช่ครับภาวะที่เกิดขึ้นมากกว่าอย่างอื่นครับแต่ว่าถ้าอายุน้อยๆมาบางทีก็ก็จะมีปัญหาเหมือนกันครับแล้วนอกจากตาข่ายที่อาจารย์บอกว่ามีเสริมเข้ามาในปัจจุบันแล้วเนี่ยพูดถึงวิธีการผ่าตัดและการเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยค่ะมันแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะโอ้ก็มีหลากหลายเลยครับสมัยก่อนก็มีตั้งแต่เปิดหน้าท้องแล้วก็ผ่าตัดเข้าไปดึงผนังท้องกอดไปตึงไว้กัับตวเ เอ็นตรงหน้าตรงบริเวณกระดูกอุ้งเชิงการอะไรอย่างี้ครับซึ่งก็จะยุ่งยากซับซ้อนแต่ว่าการผ่าตัดผ่านช่องคลอดเนี่ยจริงๆก็มีมานานแล้วครับแต่ว่าเ,เทคนิคหรือว่าการการผ่าตัดเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยอๆเพื่อลดการกลับเป็นซ้ําแล้วก็เลยมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อลดการกลับเป็นซ้ําแล้วพอผ่าตัดหรือว่าแก้ไขแล้วอาจารยเ์เจ็บไหมคะเดินกลับบ้านได้เลยไหมหรือต้องพักฟื้นหรือว่า จริงๆยิ่งผ่านผ่าตัดทางช่องคลอดเนี่ยจะเจ็บน้อยกว่าการผ่าตัดผ่านหน้าท้องมากหรือว่าแม้กระทั่งการส่องกล้องก็ตามนะครับเพราะว่าผ่าตัดทางช่องคลอดเนี่ยก็เหมือนการคลอดบุตรเลยครับวัน2วันก็ก็เจ็บหายแล้วคือไม่มีแผลให้เห็นเลยไม่มีครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะนอนโรงพยาบาล ประมาณสองวันเท่านั้ครับแล้วก็กลับบ้านได้ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติฟังดูแล้วก็ไมไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้ก็เครื่องไม้เครื่องมือก็สะดวกด้วยนะคะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์เตือนไว้ก็คือเรื่องของต้องลดภาวะความเสี่ยงไอถึงแม้จะเป็นเรื่องง่ายๆไอจามนี่มีผลกระทบนะคะคือคือจะต้องพยายามควบคุมใช่ไหมอาจารย์ไม่ให้มันรุนแรงเกินไปเพราะบางคนโอ้โหเวลาจามทีนะฮะดังไปทั้งบ้านเลยเต็มที่หรือว่า จนปวดหัวเลยนะคะไอรหรือจามจนปวดหัวเลยก็มีเหมือนกันพวกนี้ส่งผลกระทบครับปัจจุบันมลพิษก็เยอะขึ้นแล้วก็คนเป็นภูมิแพ้ก,ก็เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเป็นภูมิแพ้ก,ก็ต้องควบคุมอาการให้ดีครับรวมถึงพวกที่เป็นพวกถุงลมโป่งพองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอเยอะขคือ ก็เร <ork ork approach> <sh arp> <k att> ียกได้ว่าจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะคือคุณพู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันอาจจะเรื่องของปัสสาวะนะคะอาจารย์อาจจะอุจจาระอย่างที่อาจารย์บอกเข้าห้องน้ำหรือว่ามันทําให้การดําเนินชีวิตเนี่ยเป็นไป ไม่สบายนะคะแล้วก็ไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถทีช่วยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ง่ายไม่มีรับแผลให้เห็นด้วยพักฟื้นแค่แค่สองวันเองอยากจะเน้นเรื่องการป้องกันนะครับจริงจริงป้องกันแล้วก็ทําง่ายๆครับโดยการบริหารกล้ามเนื้อรุ่งเชิงการหรือว่าที่ทางบ้านเข้าใจเรื่องของการขมับช่องคลอดครับถ้าทําบ่อยๆก็เหมือนการออกกําลังกายครับเราออกกําลังกายสม่ำเสมอก็เป็นผลดีต่อระบบหลอดเลือดหัวใจอะไรต่างๆอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าทําบ่อยๆก็จะส่งผลดีต่อ การปัสสาวะและก็การเจรจารวมถึงการเพศสัมพันธ์ด้วยตรงนี้ไม่จําเป็นต้องมีลูกมาก่อนใช่ไหมไม่จําเป็นครับเป็นทําได้ันขนาดสาวๆทาได้เลยครับแต่ถ้าอย่างบางประกางกรณีฮะอาจารย์อย่างที่บอกว่าคลอดลูกมาเยอะๆนี่อันนี้วิธีการนี้อาจจะไม่ได้ผลแล้วใช่ไหมใช่ครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะรักษาดยวิธีไหนเนี่ยการขมิบช่องคลอดก็ถือว่าเป็นการดูแลพื้นฐานที่ควรจะต้องทําในทุกรายอ๋ออาจารย์แนะนํามาแบบนี้คงต้องถามอาจารย์นิดนึงมันมีวิธีการที่ถูกต้องไหมคะเพราะหลายคนบอกว่า ที่อาจารย์บอกว่าคับบิตนะคะที่บอกว่าแนะนําแล้ววันหนึ่งคือจะต้องยังไงอะคะมันต้องทีกอีกครั้งหรือนานแค่ไหนอะไรยังไงคือโดยโดยประสบการณ์เนี่ยพอเราไปบอกว่าเป็นกี่เซตหรือกี่ครั้งต่อเซตเนี่ยบางทีคนก็จะเหมือนกับว่ารู้สึกแบบทําแล้วจะต้องเหมือนมีกะมีเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยโดยปกติโดยผมเองเนี่ยผมก็จะบอกว่าให้ทําเวลาที่ว่างหรือคิดถึงว่าคุณจะทําอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะถ้าบอกเป็นเซตไปอะไรก็จะบางทีก็จะรู้สึกว่าต้องทําทุกวันแล้วมันก็ น่าเบื่อคือขอให้ทำนะครับแต่ว่าทำอย่างสม่าเสมอนะครับไม่ได้ก็ทำใช่ครับโอเคครับก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะง่ายๆเลยทีเดียวนะครับขอบคุณรจามากเลยค่ะขอบคุณครับค่ะ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะเช่นเคยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อยากที่จะสอบถามนะคะมาทางรายการของเราก็สามารถที่จะอีเมลมาได้ที่37องศา @vethani.com นะคะหรือว่าจะโทรมาที่คอ l l c e ซ็นเก็ได้ที่027340000นะคะรวมถึงคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่มีเวลาดูเราออนแอร์นะคะในวันเสาร์นะคะก็สามารถที่จะดูเราย้อนหลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะโดยไปที่ยูทูบนะคะ search เวทาีทีวนะคะก็จะพบกับพวกเราสองคนค่ะ ขึ้น y o u t u b e นี่มันประโยชน์มากเลย <หา S 1> ได้หมดเลยนะคะใช่แล้วบางทีเราก็กลับมานั่งดูกันเอ๊ะเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นอะไรบ้างะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพบกับเรา2คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา2องทุ่ม5นาทีนะครับที่ช่อง T&N n 24นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ